กฎหมายที่เราใช้กันอยู่ใจร้ายกับคนที่ซื้อรถยนต์มากๆ ถ้าเพื่อนๆซื้อรถยนต์มาแล้วไม่มีปัญหาอะไร ผมก็ยินดีด้วย เพราะปัญหาที่เพื่อนๆบางคนพบเจอมันน่าปวดหัวมากจากความใจร้ายของกฎหมายไทย อย่างแรกเลยคือถึงแม้รถยนต์จะมีปัญหาจะใช้งานไม่ได้ยังไง แต่เราก็ต้องผ่อนต่อไป เพราะถ้าเราหยุดผ่อนเราก็จะผิดสัญญา บางคนซื้อรถยนต์มาก็คำนวณไว้อย่างดีว่ารถยนต์คันนี้จะหาเงินให้ได้เดือนละ 20,000 บาท ค่าผ่อนรถเดือนละ 10,000 บาทก็ไม่มีปัญหาอะไรยังเหลืออีก 10,000 บาทเก็บไว้ใช้ชิวๆแต่ถ้ารถมีปัญหาขึ้นมารายได้ 20,000 บาทจะหายไปแต่ค่าผ่อนรถ 10,000 บาทจะยังอยู่เหมือนเดิม ยิ่งซ้ำเติมปัญหาหมุนเงินไม่ทันของคนหาเช้ากินค่ำเข้าไปอีก ปัญหาต่อมาคือการซ่อมที่ไม่รู้จักจบ พอรถยนต์มีปัญหาไปแจ้งศูนย์ ศูนย์ก็ดูแลอย่างดีได้ครับ เดี๋ยวจะซ่อมให้ ซึ่งทุกอย่างก็จะจบแบบ happy ถ้าการซ่อมนั้นมันจบปัญหาได้ แต่ก็มีบางกรณีที่ศูนย์ซ่อมแล้วไม่จบสักที 2 รอบก็แล้ว 5 รอบก็แล้ว 10 รอบก็แล้ว รถคันนั้นก็ยังมีปัญหาอยู่ดี ซึ่งพอมาถึงจุดนี้หลาย ๆ คนก็ไม่ได้อยากได้รถคันนั้นแล้ว ใครจะไปอยากได้ล่ะ ซ่อมเป็น 10 รอบยังมีปัญหาอยู่เลย ก็เลยอยากเปลี่ยนสิ่งที่ศูนย์ให้ จากซ่อมเป็นเปลี่ยนรถคันใหม่ให้ จากซ่อมเป็นคืนเงินยกเลิกสัญญา แต่กฎหมายปัจจุบันไม่ได้ให้ทางเลือกผู้ซื้อไว้ชัดเจนทำให้ถ้าศูนย์ยังยืนยันจะซ่อมต่อไปไม่เปลี่ยนคันใหม่ให้ไม่ยกเลิกสัญญา ผู้ซื้อก็เรียกร้องลำบาก ด้วยเหตุผลเหล่านี้สภาผู้บริโภคจึงเสนอกฎหมายใหม่เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้มากขึ้น คือร่างพระราชบัญญัติความรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าหรือมีชื่อเล่นว่า Lemon Law โดยถ้าสินค้ามีปัญหาผู้ซื้อมีสิทธิ์หยุดผ่อนชั่วคราวจนกว่าจะได้ของที่ไม่มีปัญหาแล้ว แบบนี้ก็จะช่วยผู้ซื้อได้มาก รายได้หายไปแต่รายจ่ายก็จะหยุดตาม ส่วนเรื่องซ่อมไม่รู้จักจบ กฎหมายใหม่ก็กำหนดไว้ชัดเจนเลย ว่าถ้าเป็นกรณีที่กระทบกับความปลอดภัยอย่างเช่นเบรกเสียเกียร์ทำงานไม่ดีเครื่องกระตุก ผู้ซื้อจะมีสิทธิ์ขอเปลี่ยนรถคันใหม่หรือขอคืนรถได้เลย แต่ถ้าเป็นกรณีที่ไม่เกี่ยวกับความปลอดภัยอย่างเช่นเบาะหนังลอกแอร์ไม่เย็นเครื่องเสียงไม่ดัง ผู้ขายต้องซ่อมให้หายดีภายใน 60 วัน และถ้า 60 วันนั้นยังซ่อมไม่หาย ผู้ซื้อจะมีสิทธิ์ขอเปลี่ยนรถคันใหม่หรือว่าขอคืนรถได้เลย แน่นอนว่ากฎหมายให้ประโยชน์ผู้บริโภคขนาดนี้น่าจะต้องโดนนายทุนขวางพอสมควร มาช่วยกันส่งเสียงให้กฎหมายนี้ผ่านไปได้กัน เพื่อผู้บริโภคอย่างเราทุกคน